วันนี้เรามา ส่งมอบบ้านเก็บรายละเอียดค่ำเลยครับ จบ ครับเดี๋ยวพามาดูผลงาน ของบริษัทธัญกรนะครับ ครับคือแต้มลายคอนกรีต จบงานครับ นะครับ ก็จะมีงาน เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆที่เจ้าของบ้านเขาขอก็ทางเราไม่มีปัญหาครับ ครับเปิดเข้ามาห้องแรกครับนี่ครับ อันนี้เป็นโซนห้องโถงครับ จะประมาณนี้ ก็พรุ่งนี้อีก1 วันติดอุปกรณ์ให้ลูกค้า ก็น่าจะจบติดตู้ ให้ลูกค้าก็น่าจะจบครับนี่ครับ ห้องนอน ล่างห้องแรกครับ ห้องนอนสองครับ มาดูห้องนอนสอง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ พื้นที่ใช้สอยหลังนี้อยู่ที่ประมาณ200 กว่าตารางเมตรนะครับ นี่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะประมาณนี้ครับโมเสส ตัดเล่นลูกเล่นมีที่เก็บสบู่ ท็อปเคาน์เตอร์ก็ เอาไว้วางของได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้นสองก่อน ชั้นสองเราครับ อันนี้จะเป็นห้องพระ ขึ้นมาห้องแรกซ้ายมือจะเป็นห้องพระ ชุดนี้ที่ยังไม่ติดนี่ลูกค้าเขา จะทำเป็นบานแขวนครับ นี่ครับ ห้องพระจะประมาณนี้ นี่ห้องนอนหนึ่งครับห้องนอนใหญ่ นี่ครับ ห้องนอนใหญ่ครับ ประมาณนี้ครับ เบื้อง จะประมาณนี้ครับ เราออกมาดู ระเบียงหน้าครับบนห้องนอนใหญ่ นี่ครับพื้นที่หน้าบ้าน พื้นสแตมไลน์ วันนี้เคลือบไม่ได้ครับฝนตก ก็ต้อง รอให้อากาศดีๆครับ เคลือบพื้นไม่ได้ ครับแต่ลูกค้าไม่มีปัญหาครับ ลูกค้า รับมอบ ห้องนอน3ครับชั้นบน3ห้องนอนครับ นี่ครับจะประมาณนี้ครับ4 คูณ 4ประมาณนี้ครับ มาดูห้องน้ำบน ห้องน้ำบนก็เหมือนกันครับ ใส่ลูกเล่นมีที่ วางของหลังเคาน์เตอร์หลังซิงค์ มีที่เก็บสบู่ประมาณนี้ครับ rain shower โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนหลังครับ โซนห้องนั่งเล่นด้านหลัง ครับ ราวบันไดสแตนเลสสวยๆครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นราวบันไดสแตนเลส อันนี้จะเป็นส่วนที่ต่อเติมของลูกค้า นี่จะเป็น เคาน์เตอร์ ส่วนต่อเติม ว่าครัวนอกบ้านครับ ออกมาจะเป็นห้อง นี่เป็นห้องนั่งเล่นครับ ในเสียงลูกน้อง เสียงเก็บสีพรุ่งนี้ก็เรียบร้อยครับ จบ นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นห้องหลังครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เล่นหน้าต่าง ติดสายน้ำโซนซักล้าง อยู่หลังสุดเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ
นี่มันจะตกน้ำ
เย็นแล้ว เอาวางไว้ตรงนี้แหละ นี่ ก็ถ้าไงฝากติดตาม ผลงาน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ของบริษัทธัญกรรับเหมาสร้างบ้านจำกัดครับ มานี่ครับ